สำหรับใครก็ตามที่มีคำถามว่าเอ๊ะเราจะลงการทำการตลาดกับทางฝั่ง Google ได้อย่างไร แล้วก็มีวิธีคิดยังไง มีวิธีวางแผนยังไง หรือว่าเราเหมาะกับฝั่ง part ไหนบ้าง วันนี้ผมจะพูดถึง Flow Chart ของ Google Marketing ครับ สวัสดีครับ ผมเจธีรเมธวันนี้เราจะมาพูดถึงตัว Flow Chart อ่า Flow Chart นี้จะช่วยคุณเข้าใจใน part ของ Google Marketing ทั้งหมด แล้วก็ได้เห็นภาพรวมของการทำว่าโอเคสำหรับธุรกิจของเราเนี่ยเหมาะที่จะวางแผนทางฝั่ง Google Marketing อย่างไรนะครับ โดยในคลิปวิดีโอนี้จะช่วยคุณได้อย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคสำหรับ Flow Chart ตัวนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ แปด ส่วนนะครับ ที่เราจะมาดูกันว่าในแต่ละส่วนนั้นเราจะวาง position ที่เหมาะกับธุรกิจของเราอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันนะครับ อันแรกจะเป็นเรื่องของการเซตเป้าหมายของเราก่อนนะครับ แน่นอนว่าเวลาเราทำธุรกิจในฝั่งไหนก็ตาม เราก็ต้องวางเป้าหมายก่อนว่าเราต้องการอะไรนะครับ ในส่วนของเป้าหมายในที่นี้ผมแบ่งออกเป็น สี่ part นะครับ ก็จะมีในส่วนของ awareness นะครับ website traffic generate lead และ increase online sale นะครับ โดยแต่ละตัวแบ่งนี้นะครับสำหรับ brand awareness เนี่ยเหมาะสำหรับสินค้าที่เพิ่งเปิดตัวมา แล้วเราต้องการที่จะให้คนรับรู้ว่าโอเค เรามีแบรนด์นี้เกิดขึ้นนะครับ ต่อมา drive website traffic นะครับ ใน สอง ส่วนในส่วนของ brand awareness เนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะมาควบคู่กับการให้คนเข้าเว็บไซต์ของเรามากยิ่งขึ้นนะครับในทางฝั่งของ Google เพราะว่ายิ่งคนเข้าเว็บไซต์ของเรามากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เกิด brand awareness มากยิ่งขึ้นนะครับส่งผลต่อกัน เพราะงั้นเป้าหมายที่ สอง อาจจะเป็นการเพิ่ม traffic ในเว็บไซต์นะครับ ส่วนเป้าหมายที่ สาม generate lead เราอาจจะทำ marketing ทางแพลตฟอร์มอื่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะเพิ่ม lead โดยการมาทางฝั่ง Google มากขึ้น เราก็สามารถจะกำหนดเป้าหมายได้ว่าโอเค เราอาจจะต้องการในส่วน lead นะครับ ในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นการทำลักษณะของให้คนกรอกฟอร์มของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ และต่อมาคือการขายทางฝั่งเซลล์ออนไลน์นะครับ ทางออนไลน์ ซึ่งเราอาจจะขายผ่านทางช่องทางอื่นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอยากเพิ่มยอดขายมากยิ่งขึ้นก็มาทางฝั่งของ Google นะครับสี่อย่างนี้นะครับลองตั้งเซตเป็นเป้าหมายของเรานะครับ โดยแต่ละอันนี้เราไม่จำเป็นต้องเลือกอันเดียวนะครับ ก็เลือกมากกว่า หนึ่ง ก็ได้นะครับ ทีนี้มาดู part ที่สองนะครับ เมื่อเราเซตเป้าหมายเสร็จแล้วนะครับ สิ่งต่อมาที่เราจะดูนะครับก็คือกลุ่ม audience ของเรานะครับ เราจะต้องรู้ก่อนว่ากลุ่มลูกค้าของเรานั้นมีหน้าตาลักษณะนิสัยเป็นอย่างไร อย่างแรกเลยนะครับ มาดูทางฝั่ง demographic นะครับ demographic ในที่นี้อาจจะพูดถึงอายุเพศนะครับ รายได้ของลูกค้าของเราก็ได้นะครับ ต่อมาให้เรากำหนดความชื่นชอบนะครับ อย่างเช่น สินค้าเราอาจจะเป็นกล้องถ่ายรูปนะครับ เราอาจจะกำหนดการชื่นชอบเรื่องของการหามุมถ่ายรูป สถานที่ท่องเที่ยวที่ช่วยในการถ่ายรูปเป็นสิ่งที่คนของเราสนใจนะครับ Location โดยใน Google เนี่ยเราสามารถกำหนดเป็นในพื้นที่ได้นะครับ โดยส่วนใหญ่ในการที่กำหนดเป็นจุดเป็นจุดนั้น เราจะกำหนดผ่านในส่วนของการทำทางฝั่ง Google Ads นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของฝั่ง เอส อี โอ นะครับ เราจะไม่สามารถที่จะมากำหนดได้นะครับ ว่าโอเคเราต้องการแค่พื้นที่ไหน ยกเว้นเราจะกำหนดด้วยสิ่งที่เรียกว่า keyword ได้ เช่น ร้านตัดผมโซนบางนาสมมุตินะครับ ต่อมาคือ Online Behavior พฤติกรรมในการใช้ออนไลน์ของลูกค้าของเรานั้นเป็นอย่างไรนะครับ อาจจะเป็นคนที่ชอบดูคลิปวิดีโอ ชอบดูคลิปสั้น ชอบดู TikTok อย่างนี้แล้วก็ลองกำหนดไปนะครับ มาดูในส่วนที่สามนะครับ ก็คือการมาดูแพลตฟอร์มทางฝั่ง Google ว่ามีอะไรที่สามารถที่ช่วยเราให้ไปถึงเป้าหมายหรือถึงกลุ่มเป้าหมายของเราได้นะครับ ในที่นี้ก็จะเริ่มจาก Google Ad ก่อนนะครับ Google Ad คือตัวหลักในการที่เราจะทำโฆษณากับทางฝั่ง Google นะครับ โดยแบ่งออกเป็นหลักๆนะครับ เอาหลักๆก่อน แบ่งออกเป็น สาม ส่วนคือ Search Ad Display Ad แล้วก็ทาง Video Ad นะครับ หรือว่าเป็นวิดีโอที่เกิดขึ้นใน YouTube นะครับ ทีนี้แพลตฟอร์มต่อมา Google My Business Google My Business เนี่ยก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Google Map แล้วนะครับ ก็คือการที่เราสร้างโปรไฟล์ของเราภายใน Google Map ของเรานะครับ โดยที่ธุรกิจลักษณะนี้นะครับ เหมาะกับลักษณะของ local business นะครับ local business คืออะไรก็คือธุรกิจที่อยู่ภายในพื้นที่นะครับ เช่นร้านตัดผม ร้านเสริมสวยต่างๆนะครับ เราสามารถทำให้คนค้นหาเจอได้โดยผ่านทางฝั่ง Google Map ได้นะครับ และมาในส่วนของ สอง ส่วนนะครับ สอง ส่วนนี้ผมขอรวบเลยแล้วกันนะครับ ทาง Google Analytics และ Google Search Console นะครับสองเครื่องมือนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างใช้สำหรับเว็บไซต์นะครับ คือต้องบอกว่าหลักๆเนี่ยการทำการตลาดการผ่านทาง Google นะครับ เราควรที่จะต้องใช้เว็บไซต์ของเราเป็นหลัก เพื่อที่จะให้คนเข้าเว็บไซต์ของเรา และข้อมูลที่อยู่ในเว็บไซต์ ถือว่าเป็นข้อมูล Data ของเราครับ จะไม่เหมือน Facebook หรือ TikTok หรือ YouTube ที่เวลาคนไปแพลตฟอร์มไหน อันนั้นจะไม่ใช่ข้อมูลหลักของเรานะครับ ส่วนในมุมของ Google Search Console ตัวนี้จะใช้สำหรับงาน เอส อี โอ เท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นในส่วนของ Traffic Organic เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นทางฝั่ง Traffic Organic เนี่ยมันจะมาขึ้นบน Google Search Console เป็นหลักให้เราได้ดูนะครับ โอเค ก็หลักๆก็จะมี สี่ แพลตฟอร์มนะครับ ในการที่เราจะสามารถนำมาใช้งานได้ โดยเราสามารถเลือกแพลตฟอร์มไหนก็ได้นะครับ โดยส่วนตัวเวลาเราทำการตลาดเนี่ยจริงๆ ผมก็จะเลือกทั้ง สี่ อันเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งเราใช้งานได้ครบถ้วนก็ยิ่งมีประสิทธิภาพกับการทำการตลาดบน Google นะครับ เมื่อเราเลือกแพลตฟอร์มแล้วสิ่งต่อมาคือเราก็ต้องมาเลือก strategy ของเราว่าเราจะใช้วิธีไหนในการทำการตลาดออนไลน์กันนะครับ มาดูอย่างแรกเลย Keyword Research อ่ากลับมาที่ตัวอย่างเดิมนะครับ อันนี้ก็คือ Keyword Research อย่างแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่า Keyword ที่ธุรกิจของเราที่ลูกค้าจะมารู้จักธุรกิจของเรานั้นคือ Keyword อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้คือกลยุทธ์การทำ Keyword Research ครับ อย่างในที่นี้ก็จะเป็นคำว่าเที่ยวญี่ปุ่นทัวร์ใช่ไหมครับ ถ้าเราเป็นเปิดบริษัททัวร์ญี่ปุ่นนะครับ ต่อมาก็คือเราก็จะต้องมาสร้างในส่วนของข้อความโฆษณานะครับ เราจะเห็นว่าเรามีทัวร์ญี่ปุ่น สิบห้า ปีคุณภาพเยี่ยม ในตัวนี้ครับก็คือข้อความโฆษณาที่เราจะต้องคิดมาว่าจะทำอย่างไรให้คนเข้ามากดเข้าในส่วนของโฆษณาของเราแล้วก็เว็บไซต์ของเราได้นะครับ ต่อมาการเลือก Target ครับ Target กลุ่มเป้าหมายของเรา แล้วก็กลยุทธ์การทำ bidding นะครับ ซึ่ง Target ของเราจะมาจาก keyword ที่ค้นหานะครับ หรือว่าอาจจะมาจากการ re remarketing ก็ได้นะครับ remarketing คืออะไรก็คือการที่ทำให้คนที่เห็นเอ่อเข้ามายังเว็บไซต์ของเรานั้น สามารถที่จะมาเห็นข้อโฆษณาของเราอีกรอบซ้ำๆกันได้นะครับ โอเค แล้วก็เป็นกลยุทธ์ของ bidding strategy นะครับ ต่อมา landing page optimization อย่างที่บอกนะครับว่าการทำการตลาดทางฝั่ง Google เนี่ยเหมาะกับการที่เราจะนำคนเข้าสู่เว็บไซต์ของเรานะครับ ไม่เหมาะกับการที่เอออย่าไปยิงโฆษณาแล้วเอาคนเข้าเข้า Facebook ของเรานะครับ อันนั้นมันจะวัดผลอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือต้อง optimize ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วในเรื่องของการโหลดหน้าขึ้นมา pop up ขึ้นมาอะไรต่างๆนะครับ พวกนี้เนี่ยเราจะต้องเช็คก่อนว่าเว็บไซต์ของเรานั้นมีคุณภาพเพียงพอที่คนจะเข้ามาไหมไม่ใช่ไม่ใช่รอ สิบ วินาทีรอ ห้า วินาทีกว่าจะโหลดขึ้นมาครับ หรือว่ามันโหลดช้ารูปยังไม่ขึ้นมาอะไรเงี้ย อันนี้ก็ต้องเป็น part optimize ที่เราต้องดูนะครับ และต่อมาคือการกำหนดคอนเทนต์นะครับ ซึ่งพวกนี้ครับเวลาเรากำหนดคอนเทนต์กำหนด keyword เนี่ย มันจะส่งผลต่อคุณภาพของทางฝั่ง Google Ad ด้วยนะ ถ้าเรากำหนดไว้ได้ถูกต้องตาม Google Ad ที่เราวางไว้ครับ มีโอกาสที่คุณภาพจะสูงและราคาก็ถูกลงด้วย ในเรื่องของคอนเทนต์เนี่ยสำคัญ แล้วคอนเทนต์เนี่ยเป็นตัวที่ทำเงินมากๆนะครับ ถ้าสมมุติเราเขียนได้ดี เรามีเราอาจจะมี part ของ call to action เพิ่มเติมนะครับ call to action ที่ตรงจุดมีอะไรมีรีวิว มีรีวิวที่ชัดเจน รีวิวในที่นี้ก็ควรที่จะเป็นรูปภาพ หรือว่าควรที่เป็นคลิปวิดีโอได้ยิ่งดีนะครับ อันนั้นก็จะเป็น part ของ Content Marketing นะครับ ลองดูว่ากลยุทธ์ไหนที่เหมาะกับการทำการตลาดของเรานะครับ อันนี้คือ part ที่สี่นะครับ ไปต่อกันไวๆนะครับ part ที่ห้าเนี่ยพอเราเริ่มวางกลยุทธ์วางวิธีการของเรานะครับ เรามาเริ่ม set ad กันนะครับ อย่างแรกเลยสร้างบัญชีก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยทำสิ่งต่อมาคือติดตั้ง tracking conversion ก่อน อันนี้คือสิ่งสำคัญ เพราะว่าหลายคนยิงโฆษณาโดยที่ไม่ได้ติด tracking วัดผลนะครับ หลายคนอาจจะเคยเจอเอเจนซี่ที่วัดผลด้วยการวัดจำนวนคลิกคนที่เข้าเว็บไซต์ของเรา อาจจะใช้ หนึ่งพัน บาท คนเข้าเว็บไซต์เรากี่คลิก ผมบอกเลยนะครับว่าการวัดแบบนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยให้ธุรกิจดีขึ้น สิ่งที่เราต้องรู้คือเรารู้ว่า หนึ่งพัน บาทของเราเนี่ยเราจะได้ลูกค้ากี่คน เพราะฉะนั้นสมมติคุณบอกได้ว่าเฮ้ย หนึ่งพัน บาทเนี่ยฉันได้ลูกค้ามาตั้ง ยี่สิบ คน ที่อย่างนี้เราควรที่จะเพิ่มเงินเพิ่มงบประมาณไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าบอกว่า หนึ่งพัน บาทได้ลูกค้า สอง คน แล้วสินค้าของคุณเนี่ยดูแล้วไม่คุ้มเลยอย่างเงี้ยคุณก็จะเริ่มประเมินได้แล้วว่าเฮ้ย ad ที่ยิงเนี่ยมันได้คุณภาพจริงไหมนะครับ เพราะฉะนั้นพวก tracking พวกนี้ครับเราจะติดตั้งกับพวกเป็นเรื่องของ contact นะครับ contact ก็คืออาจจะเป็น ไลน์ อาจจะเป็นการโทรนะครับ หรืออาจจะเป็นเรื่องของฟอร์ม หรืออาจจะเป็นการขายเลยก็ได้ อาจจะเป็นการขาย sale sale ในที่นี้อาจจะขาย e-commerce ผ่านทางเว็บไซต์นะครับเราก็จะสามารถประเมินได้ว่าเอ๊ะเราได้ยอดการการขายอยู่ที่กี่บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตัว tracking conversion เนี่ย conversion เนี่ยต้องติดก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเรื่องของการยิง ad นะครับ พอเราติดแล้วอ่าเราก็ค่อยมามาปรับ ad ของเรานะครับ แล้วจากนั้นก็ launch ad ของเราไปเลยเพื่อทดสอบนะครับ ทีนี้พอยิง ad ของเราแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาแน่นอนนะครับ เราไม่ได้คาดหวัง เราคงไม่ได้คาดหวังว่า ad ของเราจะดีปังทันทีเลย เพราะฉะนั้น part ต่อมาเลยสิ่งที่เราต้องมาก็คือการมอนิเตอร์นะครับมอนิเตอร์ในที่นี้คืออะไรมอนิเตอร์ก็คือเราจะต้องรู้ว่าค่า metric อะไรที่เราควรจะรู้เพื่อที่เราจะมาปรับ ad หรือปรับประสิทธิภาพ เอส อี โอ หรืออะไรก็ตามเนี่ยให้มันดีขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยคุณต้องมารู้ก่อนว่า metric ที่คุณต้องรู้คืออะไรบ้าง เช่นถ้าเป็นการยิง ad ซี พี ซี คุณต้องรู้ cost per click เฉลี่ยอยู่เท่าไหร่นะครับ อันดับอยู่เท่าไหร่ ซี ที อาร์ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบจากคลิกแล้วอะไรต่างๆเนี่ยหรือ เอส อี โอ ก็จะมีมี metric ของฝั่ง เอส อี โอ ที่คุณต้องรู้นะครับ ต่อมาเมื่อคุณรู้แล้วว่ามันดีไม่ดีเนี่ย คุณถึงจะค่อยมาปรับในเรื่องของ bid และก็กลุ่มเป้าหมายใหม่นะครับ เมื่อคุณเอามา adapt ว่าโอเค การ bid โฆษณากลยุทธ์ที่คุณใช้อยู่อาจจะปรับปรุงได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็จะเริ่มมาเอามาสามารถที่จะมาปรับใหม่ได้นะครับ แล้วก็มานำมามา test optimize ใหม่นะครับ จากนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการ optimize เรื่องของ landing page พวกนี้ครับถามว่าเราจะรู้ได้ไง มันรู้ตั้งแต่การที่เรานั้นมาเซตในส่วนของ tracking conversion แล้วนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยเราสามารถวัดได้เลย อย่างเช่นวัดการ scroll นะครับ ก็คือการเลื่อนลงมาดูเนื้อหาของเรานะครับ ว่าลูกค้าของว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาดูเนื้อหาของเรากี่เปอร์เซ็นต์อาจจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วออกก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ว่าเขาเข้ามา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วออก คุณอาจจะเสริมเขาด้วยคลิปวิดีโอรีวิวก็ได้เพื่อที่จะให้เขาดูต่อหรือเสริมด้วย call to action ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันสามารถวัดผลลัพธ์ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มมาสู่ในเรื่องของการวัดผลลัพธ์ของเรานะครับว่าโอเค ณ ตอนนี้เนี่ยผลลัพธ์ดีไหมนะครับ มาดูกัน อย่างแรกเลยประเมินเป็นแคมเปญก่อนนะครับ แคมเปญเนี่ยคือจุดที่เราเรายิงหาคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ส่งเขาเข้าสู่เว็บไซต์ของเรา ด่านแรกเนี่ยที่เราจะต้องนำมาปรับนะครับ ก็คือเราจะต้องปรับแคมเปญก่อนเลย เพราะอะไร เพราะถ้าแคมแคมเปญในส่วนที่เรายิงไป performance มันไม่ได้ดีเนี่ย เราก็ส่งคนที่ไม่ตรงเป้าหมายเข้ากับเว็บไซต์เราครับนะครับ เพราะฉะนั้นมากำหนดใน part นี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบกับเป้าหมายของเรา เราเริ่มมา set goal นะครับ set goal ดูซิว่าเอ๊ะ goal ที่เราตั้งไว้ใน part ที่ สอง ที่เรามาดูเนี่ยครับ มันได้ตามเป้าไหม conversion rate เป็นยังไงนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นตัว metric ที่สำคัญนะครับ ก็คือคุณควรจะดู cost per conversion เพราะ cost per conversion เนี่ยจะทำให้เรารู้ว่า กลุ่มคนที่เราได้ conversion เนี่ยเราต้องเสียกี่บาท ผมยกตัวอย่างสมมุติว่ามีคนคลิกไลน์เรา สิบ คนด้วยคนละ หนึ่งร้อย บาทแปลว่าถ้าเราใช้งบประมาณ หนึ่งพัน บาท เราจะได้คนคลิกไลน์เรา สิบ คนถูกไหมครับ ทีนี้เราก็ต้องย้อนไปดูหลังบ้านอีกว่า เอ๊ะ แล้วคนติดต่อเข้าไลน์เรา สิบ คนเนี่ย ได้เราได้เป็นลูกค้าเนี่ยกี่คน คุณอาจจะบอกว่าคนที่ติดต่อมา สิบ คนเนี่ยครับ อาจจะได้ลูกค้าแค่ สอง คน แปลว่าอะไรครับ แปลว่าในที่นี้เนี่ยแปลว่าเราต้องใช้ ห้าร้อย บาทต่อลูกค้าหนึ่งคน อย่างเงี้ยครับคือการที่เราวัดผลจากหน้าบ้านและหลังบ้านในการที่จะช่วยประเมินได้ว่าเอ่อว่าจริงๆแล้วเราได้ลูกค้ามากี่บาทนะครับ ทีนี้ analyze อาร์ โอ ไอ return of investment นะครับ ก็สมมุติว่าเราใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เราได้กลับมากี่บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นตัวแปรที่เราก็ต้องใช้วัดในเชิงธุรกิจด้วยนะครับ สุดท้ายพอเรามาดูใน set set แคมเปญและ goal ของเราเนี่ย เราจะต้องรู้ว่าอะไรที่เราจะต้องปรับปรุงนะครับ มีอะไรบ้างที่เราจะต้อง improvement นะครับ อาจจะเป็นต้นทางไหมแคมเปญของเราเนี่ย สุดท้ายเนี่ยเราจะต้องเอามาปรับอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ลองประเมินนะครับ ก็เข้ามาสู่กระบวนการที่เราปรับปรุงคุณภาพแคมเปญของเราไปนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือการทำวนซ้ำๆและปรับปรุงวนซ้ำนะครับ ก็มาส่วนในส่วนที่ แปด นะครับ คืออย่างแรกเลยเราจะต้องเอาสิ่งที่เราวิเคราะห์นะครับ มา learning มาเรียนรู้นะครับว่าว่าเอ๊ะสิ่งที่เราปรับปรุงไปแล้วเนี่ยข้อเสียคืออะไรข้อดีคืออะไร เมื่อเราปรับแล้วแปลว่ากลุ่มเป้าหมายเราชอบอะไรแคมเปญไหนดี เราจะต้องเกิดการเรียนรู้ learning นะครับจากสิ่งที่เราได้นำมาปรับปรุง อย่างที่สองก็คือเมื่อเราปรับปรุงแล้วเนี่ยเราก็จะต้องลองวิธีการใหม่ๆอยู่เสมอ test new นะครับแน่นอนว่าวิธีการที่เราเรียนรู้สิ่งเดิมเนี่ยอาจจะดี แต่อย่าลืมในการทดลองวิธีการใหม่ๆ ในการทำกลยุทธ์ของเราดูนะครับ เพื่อที่เราจะลองหาเส้นทางใหม่ๆ ค้นหาสิ่งที่เอ่อเป็นการทำหาแคมเปญหรือสิ่งที่ทำให้เราได้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาคืออย่าลืมที่จะปรับปรุงในส่วนของแคมเปญเราต่อเนื่องนะครับ continuously optimize นะครับ คืออย่าลืมที่จะกระบวนการวนซ้ำๆคือปรับปรุงเรื่อยๆ คอยมา recheck คอยมาดูผลลัพธ์นะครับ และสุดท้ายก็คือการที่ปรับตัวตามสภาวะตลาดและแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยแน่นอนว่าบางตลาดเนี่ยไม่ได้อยู่คงกระพันทั้งปี อาจจะมีช่วง down อาจจะมีช่วง up นะครับ พวกนี้เนี่ยเราก็ต้องดูเทรนด์ดูการดูตลาดเราด้วยบางช่วงเราอาจจะลดค่า ad ลงได้ บางช่วงเราก็ใส่เต็มที่ได้เลยนะครับ ในที่นี้ก็คือแปด Flowchart Google Marketing นะครับ เชื่อว่าเมื่อเอา Flowchart ทั้ง แปด เนี่ยไปใช้งานนะครับประสิทธิภาพของแคมเปญหรือการการที่เรามาเปิดตลาดทางฝั่ง Google Marketing เนี่ยจะช่วยคุณให้ปังได้อย่างแน่นอนครับ